สาเหตุที่ใช่ ทำไมแบตหมดก่อนอายุการใช้งาน เรามักได้ยินกันว่าแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานประมาณ 2-5 ปี แต่บางครั้งแบตเตอรี่กลับเสื่อมสภาพเร็วกว่านั้น สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง 1. จอดรถทิ้งไว้เป็นระยะเวลานาน จะทำให้แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟ ควรสตาร์ทสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ทิ้งไว้ครั้งละ 5-10 นาที เพื่อให้แบตเตอรี่ได้ชาร์จไฟ 2. อุปกรณ์ชำรุดและเสื่อมสภาพ ไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จชำรุด หรือขั้วแบตเตอรี่เสื่อมสภาพ จะทำให้แบตเตอรี่ไม่เก็บพลังงานและเกิดการเสื่อมตามมา หากปล่อยไว้ แม้จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ ก็อาจจะเจอปัญหาเหมือนเดิมได้อีก 3. ใช้งานรถหนัก การใช้งานรถนานๆ หลายสิบชั่วโมงต่อวัน รวมไปถึงการชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าในรถ และเปิดไฟทิ้งไว้บ่อยๆ ก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วกว่าปกตินั่นเอง หากมีเวลาหรือต้องขับขี่ทางไกล อย่าลืมตรวจเช็คแบตเตอรี่ เพื่อความมั่นใจก่อนการขับขี่ ฟรีที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วไทย สอบถามเพิ่มเติมโทร 1153